ตัวเปล่าหมดไปกี่ปองครับประมาณ250ครั้งเนาะสุ่ม250ครั้งได้ตัวละครซากุริฮานามิจิ
桜木花道、見ろこの勇姿を。
ติงติง บ้าเอ้ยดักไม่เจอ เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ เรียวตะมิซึอิ อาคังิ แสดงว่าชักกี้ให้พี่ rebound ก็ได้อยู่นะเพราะว่าค่า rebound พี่ใส่ rune rebound มา40พลังค่าพลัง30แต่พี่ข้องใจอย่างหนึ่งพี่ว่าตัวละครมันน่าจะ status มัน bug หรือเปล่ามัน dunk มัน turnover บ่อยเกินไปอะ ตัวละครอื่น turnover บ่อยไหมเวลา dunk ยังไม่จี้ถามปักเจอปักแจ๋วเหรอ ไม่ได้เจอปักแจ๋วไม่ใช่เหรอ ดักไม่เจอขออนุญาตหนีไปเบรกการ์ดเดี๋ยวดิ มันรีแรงแล้วนะต้องมาดักก่อนเปล่าอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวไม่มีห้องเล่นอย่าเพิ่งไปฮะดึกแล้วด้วย จับบอลแบบตึงๆ ตบเนี่ยพี่ว่ามันตบดีเลยนะ เนี่ยพี่ว่า rebound แล้วก็บล็อกดีมาก โอ้ม อุ้ย alley-oop กับเรียวตะเหมือนแอนิเมชันมันจะเปลี่ยนไปด้วยนะเหมือนจะตบยากขึ้นหรือเปล่า สวยครับ
絶対勝つ。ナイスパス。
หลบได้
このゲームは俺が制す。
<laughs> ตัวใต้แป้นบอกเลยมีปัญหามากนะยิ่งถ้าใครเป็น main ทำแต้มใต้แป้นด้วยบอกเลยว่าตัว OP มากฮะ มีวิธีแบบไม่ต้องเดาด้วย ไม่โดนตบแบบชัวร์
ラウンド
100%
桜木。
ถ้าเขาแก้ทางไม่เป็นนะ อุ้ยโดนอ่ะ เอาไม่โดนไม่เหมือนมันเปลี่ยนแอนิเมชันเลยอะเวลา alley-oop จากของเรียวตาเหมือนตัวละครมันเปลี่ยนแอนิเมชันอะ ระวัง steal ตูม
このゲームは
dunk ไป4ครั้งละห่วงสั่นรัวๆ เอ้าปากแจ๋วยังสอบไม่เสร็จอีกเหรอไปนอนเลยตั้งใจอ่านหนังสือ เรียนมาตั้งนาน มีสี่อุ้ยเจอจีน rebound ฮะ main center ขอโทษ ดูไอ้อ้วนมันอยู่ ใช่ดันอาคางิได้อันนี้พลัง30นะครับดันอาคางิได้ด้วย
リバウンド桜木。
หลบได้
ゲームは俺が
โคตรเฟี้ยว dunk โคตรเฟี้ยว1-1เอาง่ายๆใครเล่น main center 1-1เอาพี่ไม่ลงหรอกแค่นั้นนะ ข้างเขาคอม OP ด้วยนะเป็นฟูจิมะร่าง2กับ หายไปไหนคนวะ rebound ไปเด้
リバウン桜木。
ระวัง rebound
勝利を呼ぶ
โคตรโหดฮะ
呼びなさい、私のことは。
โคตรโหดฮะอย่า1-1กับผมเอาผมไม่ลงหรอก ผมมา dunk พันแกร่ง วิ วิอะไรวะ คนจริงนอนเช้าแต่ได้จะสอบแล้วนะ เฮ้ย
ならいつでもブロック。
คืออาคางิตอนนี้ทำอะไรอยู่วะเล็งพี่จะตบพี่ให้ได้เลี้ยวตะเลยอัพอัดได้เลยจบไป เฮ้ยมิซี่ มันไม่มีกระชากกลับไปเปล่าวะมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งกลับทำไมมิซี่ไหนวิ่งตามมันไปทางเดียวมันกลับมาไม่ได้ อ่ะ
勝利を
โดนเนี่ยไม่ตบก็โดนเนี่ยพัง
私
ดาวสองพี่ดังหนึ่งเว้ยดาวหนึ่งพี่ดังสอง เต็มมือ <laughs> แป๊บเพื่อนรีบ เพื่อนรีบตบโคตรเร็วเลย คนจริงต้องดังอ่ะหน้า รู้จักทำไมล้าง channel ป่ะ อุ้ยพี่ลืมเปิด ulti ว่ะ ต่อให้ เปิด
全国ナンバーワン。
ตะโกนเทนไซอย่างดังฮะ
絶対勝つ。
มันโหด rebound โหดมากเลยอะแต่จ่ายบอลห่วยจัดเลยอะจ่ายบอลโดน steal รัวๆเลยครับ ดาวซ้ายออกขวาดาวขวาออกซ้ายบอล เมนซีลองที่แท้ true สวย
リバウンド。
โหมันโหดเลยเนี่ย rebound เนี่ย
見てやがれ。
ไม่เจ็บฮะอึด ตูมวงสัน สายโซโล่ตัวทำแต้มตัวไหนดีแบกทีมแนะนำเป็นฟูจิมะร่าง2นะครับ ยิ่งแรงไม่สูงมากสบายๆเลยครับ เก็บบอลได้ rebound ได้ไม่ใช่ขออภัยเก็บบอลได้ทำแต้มคนเดียวได้นะครับแล้วก็ คือทำครบหมดอะจบอย่างเดียวยกเว้น rebound ทุกอย่างทำได้หมดเกมรุกเกมรับดีหมดมี dash ไปรบกวนให้เพื่อนได้ด้วยนะ ระวัง steal ระวัง steal แตก พวกนายว่าแตกไหมอันนี้ก็คือแบบแตกแบบง่ายๆเลยป่ะวะเอาหน่อยเอาหน่อยทีม
言えない。
หลบได้ฮะ มันเฟี้ยวจังวะ มันยิง3อย่างเดียวเลย ไม่ต้องห่วง2แต้มหรอกกัน3กันข้างนอกอย่างเดียวเชื่อพี่ดิข้างในพี่มาซ้อนให้อยู่พี่วิ่งอยู่ไง
パスパス。
เฮ้ยเฟี้ยวว่ะมาว่ะ
負けねえぞ。
ยัง เดี๋ยวพี่ลองทำทั้งยิงทั้ง dunk ไหมอันนี้คือพี่มา spam dunk ไง เดี๋ยวพี่ลองทำทั้งยิงทั้ง dunk มาว่ามันโหดขนาดไหนอันเนี้ยเดี๋ยวจะลองทั้งยิงทั้ง dunk นะครับ อันนี้ยิงด้วย เห็นปะเท่ากับว่าถ้า 1-1 กับเซนเตอร์ยังไงก็เอาซากุรางิไม่ลงคือเอาซากุรางิร่าง3ไม่ลงแน่นอนถ้า 1-1 นะคือโหดจัดเลยดีกว่า ดีฮะดี ยืนมองหน้า <laughs> มันฮัลโหล มันตัดบอลโกงไปปะวะดูมันตัดบอลเนี่ยสูงอะไรขนาดนั้น ซากุยิง3หรอ มันยิงไม่แม่นไปลองมาแล้วถ้ามันยิงสัก2ลง1 3ลง1อ่ะพี่เล่นอยู่ ปิดได้แล้วก็เกมรับมันวิ่งเร็วดูมันวิ่งดิดูดิแล้วมัน dash ได้ด้วยนะ dash ได้ด้วยนะเกมรับเอาง่ายๆอ่ะถ้าเกิดว่าใครเป็น main ทำแต้มมาเล่นซากุรางิร่าง3อ่ะเก่งเลยนะเก่งเลยนะครับแต่ใครที่เป็น main เซนเตอร์ซีใหญ่อ่ะ ขยับมาซากุร่าง3อันนี้อาจจะปวดหัวนิดนึงเพราะมันต้องดูตำแหน่งใต้แป้นมันต้องกด skill ที่แบบมันมีจังหวะกด skill แบบพิเศษตอนทำแต้มใต้แป้นอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างคือเทคนิคการทำแต้มมันต้องมีฮะถ้าเกิดว่าจะเล่นซากุรางิทำแต้มด้วยแล้วก็ช่วย rebound ด้วยเนี่ย OP มากฮะทำไป20คะแนน rebound ไป7ลูกครับบล็อกไปลูก
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel